มาดูงานซ่อมตู้แช่นะครับ นี่ ตัวนี้แผงเก่าล้างใหม่ ทำใหม่หมดเลยก็คือสาเหตุก่อนหน้า บอกว่าไงมันไม่เย็นเนี่ยอุณหภูมิมันขึ้นทีนี้คอมมันปกติแล้วอะไรก็ปกติ นี่เบอร์ยอดฮิตเลย ตอนนี้ก็ล้างระบบความเย็นความร้อนหารอยรั่วใหม่ นี่ก็กำลังแว็ก นี้นิ้วประหลอดก็คูณ2นะเพราะว่าตอนนี้ผมได้ตั้งไว้ตอนนี้มันได้-16ก็คือประมาณ-34แหละ โอเคเดี๋ยวลองเติมน้ำยาแล้วมาดูกันอีกรอบหนึ่ง ว่ามันจะเย็นไหม นี่ครับหลังจากที่ล้างระบบเสร็จนะตอนนี้ นี่คือ pressure ในระบบก็คูณ2ประมาณ30อันนี้คือท่อ suction ท่อกลับเข้าคอมก็ 11.5.4 ลงเรื่อยๆนี่คืออุณหภูมิภายในห้องโดยสารเอ้ยอุณหภูมิภายในห้องตู้แช่นะครับ 15.9 เนี่ยอันนี้คือท่อกลับเอาวัดที่ suction ท่อกลับ ตอนนี้ไม่ได้ใส่ insulation อะไรเลย เราลองดูน้ำยาเดือดก่อน แล้วตู้นี้ก็จบสวยๆเลยครับเป็นของชาบูอินดี้มหาสารคาม สตันเนอร์ เย็นๆครับผม ลมระบายทัน ก็จบงานได้สวยครับตู้นี้อาการแรกก็คือมันเป็นน้ำแข็งที่ท่อปลายแคปซูลตรงนี้ นี่ปลายแคปซูลตรงนี้ เป็นน้ำแข็ง มันไม่เย็นในตู้ครับมันมาเย็นนอกตู้น้ำยาก็รั่วนี่ก็จบงานแล้ว suction กับ10โอเคน้ำยา 14.9 ครับผมก็เริ่มจะได้เวลาตัดแล้ว เทียบส่งงานนะครับวันนี้